เคยเป็นไหมคะกับการที่เราเจอคนใกล้ตัวไม่ว่าจะเป็นเพื่อนพี่น้องเรานะคะหรือว่าคุณป้าคุณน้าคุณอานะคะหรือว่าคุณยายนะคะที่มีกลิ่นปากแต่เขาไม่รู้ตัวนะคะวิธีการที่เราอ่ะจะทำให้เขาโดยที่ไม่อายเคอะเขินนะคะโดยที่อยากจะบอกเขาไม่จำเป็นต้องบอกตรงๆค่ะอาจจะแนะนำใช้วิธีเพียวก็ได้นะคะเช่นคุณป้าขาเนี่ยเพียวซื้อหนึ่งแถมหนึ่งมานะคะแล้วตัวนี้เนี่ยมันดีมากๆเพราะว่าเขาช่วยขจัดหินปูนด้วยค่ะหรือว่าเขาช่วยขจัดในเรื่องของคราบชากาแฟที่จะเกิดขึ้นด้วยค่ะตัวนี้เนี่ยดีมากๆเลยจริงๆค่ะใช้เพียงแค่นิดเดียวเท่านั้นนะคะใช้เท่านี้เองค่ะแล้วก็ตัวนี้เขาจะช่วยทำให้ปากเราเนี่ยหอมสดชื่นมากๆนะคะแล้วก็ยังบำรุงในเรื่องของเหงือกด้วยค่ะทำให้ใครที่แบบว่าเป็นอาการเลือดออกตามไรฟันนะคะตัวนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะดีมากๆในการดูแลในเรื่องปัญหาช่องปากตรงนี้นะคะสามารถแนะนำได้แบบนี้เลยนะคะบางทีคนเราถ้าจะให้ไปพูดตรงๆอ่ะมันก็ไม่ดีถูกไหมคะหรือว่าเราอาจจะดูอายด้วยกลัวเขาอายด้วยวิธีนี้ก็เป็นวิธีที่ดีมากๆนะคะกับการที่เราเนี่ยจะแนะนำสิ่งดีๆและบอกต่อเขานะคะว่าตัวนี้มันดียังไงอยากให้ใช้นะมันสดชื่นจริงๆหลังจากการใช้นะคะเวลาเราแปรงเนี่ยเราจะรู้สึกว่าสดชื่นมากๆค่ะแล้วก็เคลียร์กลิ่นปากไปในตัวด้วยเลยค่ะวิธีนี้คือวิธีที่ดีมากๆค่ะที่จะบอกคนที่เรารักนะคะแล้วก็มอบสิ่งที่ดีให้กับคนที่เรารักด้วยเช่นกันนะคะในทุกๆเช้าค่ะบอกเลยค่ะว่าเคลียร์ได้ดีมากเคลียร์กลิ่นปากนะคะแล้วก็เคลียร์ในเรื่องของคราบชากาแฟนะคะแล้วก็ในเรื่องของหินปูนบำรุงเหงือกนะคะแล้วก็ป้องกันฟันผุด้วยนะคะตัวนี้ก็จะเป็น Miraku Whitening Natural Toothpaste นะคะเป็นสูตรแล้วเป็นสูตรลับของเราเองแล้วก็ตัวนี้มีเม็ดขัดฟันนะคะจะเป็นทรงกลมนะคะจะไม่ทำลายเคลือบฟันค่ะไม่ทำให้เคลือบฟันของเราเนี่ยเสียนะคะแต่ตัวนี้เนี่ยจะเข้าไปขจัดคราบได้ดีมากๆนะคะตามซอกต่างๆนะคะโดยที่วิธีการแปรงก็แปรงตามปกติเลยค่ะก็ดีมากๆนะคะอย่าลืมใช้วิธีนี้หรือเทคนิคนี้นะคะไปบอกคนที่เรารักแล้วก็ได้แนะนำสิ่งดีให้คนที่เรารักด้วยค่ะบอกเลยค่ะว่าเย็นสดชื่นทั้งวันแน่นอนเลยค่ะ เย็นสดชื่นจริงๆค่ะเพราะว่าอยากให้ลองได้ใช้กันนะคะเพราะว่าหลังจากที่เราแปรงไว้อะค่ะมันจะทำให้เรารู้สึกว่าเวลาเราบ้วนปากเสร็จอะมันจะเย็นสดชื่นแล้วก็มีความมั่นใจในการที่จะออกไปพบปะพูดคุยกับใครมากๆขึ้นนะคะแล้วก็เทคนิคดีๆนะคะที่บอกเมื่อสักครู่นี้ลองดูนะคะเพราะว่าตอนนี้มีโปรโมชั่นซื้อหนึ่งแถมฟรีอีกหนึ่งนะคะส่งฟรีมีเก็บปลายทางด้วยซื้อสองแถมสองค่ะหรือว่าจะเป็นซื้อสามแถมสาม หนึ่งหลอดนะใช้ได้นานมากๆหลายเดือนมากๆนะคะบอกเลยค่ะว่าคือประหยัดมากๆแล้วก็ใช้ได้นานมากๆแล้วก็พกขึ้นเครื่องได้นะคะเพราะว่าห้าสิบกรัมเองจะไปไหนก็พกง่ายสะดวกค่ะ